สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีด้วยความเคารพครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมหยิบประเด็นคำหรือศัพท์ในชุดคำบูชาข้าวพระนั้นมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจร่วมกันแสวงหาความรู้ร่วมกันนะครับ คำศัพท์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆจนคุ้นหู และบางท่านก็ใช้อยู่ก็คือ คำศัพท์นี้ครับท่านผู้ชมครับสาลีนังโอทนัง บางแห่งก็แปลว่าข้าวสุกแห่งข้าวสาลี สาลีนังโภชนังบางแห่งก็แปลว่าโภชนะแห่งข้าวสาลีแปลทับศัพท์ คำแปลความหมายที่ถูกต้องเนี่ย ควรเป็นอย่างไร โดยเฉพาะคำแรกครับท่านผู้ชมคือคำว่าสาลีนัง แปลว่าแห่งข้าวสาลีถูกต้องหรือไม่ ที่ถูกที่ควรควรเป็นอย่างไร และคำว่าสาลีนัง ในคำว่าสาลีนังโอทนังเนี่ย ท่านหมายถึงอะไรครับเราจะพูดคุยกันในประเด็นนี้เพื่อทำความเข้าใจและก็แสวงหาความรู้ร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะคำว่าสาลีนังเนี่ยหมายถึงอะไร ต้องขอขอบคุณ ท่านอาจารย์พลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยครับอดีตพระมหาปริญญาธรรมเก้าประโยคอดีตผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กองทัพเรือ ท่านอาจารย์ได้อธิบายไว้อย่างนี้ครับว่า นักเรียนภาษาบาลีหรือว่าผู้ที่เคยบวชเรียนมาโดยเฉพาะวิชาภาษาบาลีเนี่ยเรามักจะแปลคำว่าสาลีนังโอทนังแปลว่าข้าวสุกแห่งข้าวสาลี เมื่อเราแปลอย่างนี้ คนไทยเราโดยมาก จึงเข้าใจว่าหมายถึงข้าวสาลี หรือข้าวสุกที่หุงมาจากข้าวสาลี ซึ่งความจริงไม่ใช่นะครับ ทำไมจึงว่าไม่ใช่ หรือแปลไม่ถูกล่ะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมเราต้องย้อนกลับไปดู คำว่าสาลีนังก่อนมาจากไหน และ แต่ละที่แต่ละแห่งนั้นให้ความหมายไว้อย่างไรบ้างนะครับ สาลีนังศัพท์เดิมมาจากคำว่าสาลิ ไม่ใช่สาลีนะครับ แจกด้วยฉัตถีวิภัตติ สำเร็จรูปเป็นสาลีนัง เป็นบุรุษที่หก หรือฉัตถีวิภัตติบุรุษที่หกครับ แปลได้สามคำครับท่านผู้ชมแห่งของเมื่อ ในชุดคำบูชาข้าวพระนี้แปลว่าแห่งครับ สมัยอินเดียโบราณนะครับท่านผู้ชม ธัญพืชที่นิยมนำมากินเป็นอาหารประจำวัน หรือว่าเป็นอาหารหลักนั้น ก็จะมีอยู่เจ็ดชนิดด้วยกัน หนึ่ง ข้าวสาลี สอง ข้าวเปลือก สาม ข้าวเหนียว สี่ ข้าวละมาน ห้า ข้าวฟ่าง หก ลูกเดือย และเจ็ด หญ้ากับแก้ ข้าวสาลีนั้นถือว่าเป็นข้าวที่รสดีที่สุด เยี่ยมที่สุด เลิศที่สุด และเป็นลำดับหนึ่งในจำนวนธัญพืชเจ็ดชนิดด้วยกัน ดังข้อความที่ปรากฏ ในอัคคัญญสูตรทีฆนิกาย ปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด ข้อสี่สิบหก เป็นภาษาบาลีดังที่ยกเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านบนนี้ ท่านอาจารย์ทองย้อยได้เมตตาแปลไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์ มีอายุสิบปี หญ้ากับแก้ จักเป็นอาหารอย่างดี เปรียบเสมือนข้าวสุก ข้าวสาลีระคนกับเนื้อสัตว์เป็นอาหารอย่างดีในบัดนี้ฉันใด ในเมื่อมนุษย์ มีอายุสิบปี หญ้ากับแก้ก็จักเป็นอาหารอย่างดีฉันนั้นเหมือนกัน เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ สาลิมังโสทโน อัคคะโภชนัง เปรียบเหมือนข้าวสุก ข้าวสาลีระคนกับเนื้อสัตว์ เป็นอาหารอย่างดี เห็นไหมครับท่านผู้ชม ค่านิยมที่ว่าข้าวสาลีเป็นอาหารอย่างดีนี่เองครับท่านผู้ชม ทำให้คำว่าสาลีเนี่ย ความหมายนะขยายตัวออกไป คือเป็นอาหารที่มีคุณภาพมากๆ ดีมากๆ เราก็จะพูดเปรียบเทียบว่าคุณภาพเหมือนข้าวสาลีเลย คุณภาพเหมือนข้าวสาลีเลย ดีมาก รสดีมาก เยี่ยมมาก ประมาณนะครับท่านผู้ชม ถ้าเปรียบเหมือนในภาษาไทยเรานะครับท่านผู้ชม เราได้ยินคำว่าเพชรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาของอะไรก็แล้วแต่ที่มีค่ามากๆ มีคุณค่ามากๆ เราก็จะเปรียบเหมือนดั่งเพชร เช่น พูดว่าทำตัวให้เหมือนดั่งเพชรนะ อยู่ที่ไหน เวลาไหน เพชรก็คงเป็นเพชร คุณค่าของเพชรไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลย แม้แต่ตกไปอยู่ในตมครับหยิบขึ้นมามันก็ยังเป็นเพชรอยู่นั่นเองฉันใดก็ฉันนั้นครับในวัฒนธรรมอินเดียโบราณนะครับท่านผู้ชม ธัญชาติทั้งหลายสาลีนั้นเป็นของที่เลิศรสที่สุด เมื่อเอ่ยถึงอาหารที่ดีที่สุด ก็จึงจะเปรียบเทียบว่ารส เลิศเหมือนสาลีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พิจารณาจากความหมายดั้งเดิมจึงกล่าวได้ว่า คำว่าสาลีนังไม่ได้หมายถึงข้าวสาลีตรงตัวนะครับท่านผู้ชม หรือหมายความตามที่เราทั้งหลายเข้าใจกัน ความหมายที่เราเข้าใจกันก็คือหมายถึงข้าวสุกที่หุงมาจากข้าวสาลีใช่ไหมครับ แต่ว่าสาลีนังโอทนังนั้นหมายถึงอาหารหรือของกินที่ มีคุณภาพดีที่สุดเลิศที่สุดบริสุทธิ์ที่สุด ถ้าเราจะพูดแบบภาษาปากก็คือว่าของกินอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ของกินดีๆทั้งนั้นเลย ของกินที่น่ารับประทานทั้งนั้นเลยประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสอดคล้องในปัจจุบันท่านผู้ชมลองนึกสภาพดูว่า สอดคล้องกับในปัจจุบันอย่างไร ถ้าท่านผู้ชมที่เป็นรอบนอกๆก็จะคุ้นเคยกับว่าของที่ดีที่สุดอร่อยที่สุดปราณีตที่สุดเราก็มักจะนิยมนำไปถวายพระใช่ไหมครับท่านผู้ชมเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมสาลีนังโอทนังก็หมายถึงข้าวที่ดีที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดเลิศที่สุดประเสริฐที่สุดเราก็จะนำไปถวายพระใช่ไหมครับ ฉันใดก็ฉันนั้นครับท่านผู้ชมการบูชาข้าวพระเราก็จะนำสิ่งที่ดีที่สุดไปบูชานะครับพจนานุกรมบาลีไทย ได้ให้ความหมายของคำว่าสาลีนางไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม สาลีแปลว่าประเสริฐ สาลีนะแปลว่าข้าวชนิดดี ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิรโมลี ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้อำนวยการโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดหนองคายครับท่านอาจารย์เจ้าคุณ ได้แปลคำบูชาข้าวพระไว้อย่างนี้ครับ อิมัง สูปาพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมิหรือปูเชมะ แปลว่า ข้าพเจ้า หรือข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาข้าวสุก อันบริสุทธิ์ พร้อมทั้งแกงและกับ และน้ำอันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้า เห็นไหมครับท่านผู้ชม ท่านอาจารย์แปลว่าอันบริสุทธิ์ ไม่ได้แปลว่าข้าวสุกแห่งข้าวสาลีนะครับ ซึ่งเราเข้าใจกันว่าข้าวสุกที่ปรุงหรือหุงมาจากข้าวสาลี อีกประการหนึ่ง คนไทยเราเนี่ย ก็ไม่ได้กินข้าวสุกที่หุงมาจากข้าวสาลี หรือข้าวสุกที่เราใช้บูชาพระ ก็ไม่ใช่ข้าวสุกที่หุงมาจากข้าวสาลีเช่นกัน ดังนั้นคำบูชาข้าวพระสาลีนังโอทนัง ถ้าแปลว่าข้าวสุกแห่งข้าวสาลี ก็ผิดความเป็นจริงใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ หรือผิดข้อเท็จจริง เราก็ต้องแปลว่า ข้าวประเสริฐ ข้าวชนิดดี ข้าวอันบริสุทธิ์นะครับ เมื่อพิจารณาโดยถี่ถ้วนแล้วก็จะสอดคล้องรับกับคำว่า อุทกังวรัง น้ำอันประเสริฐ สาลีนังโอทนัง ข้าวชนิดดี ข้าวประเสริฐ ข้าวอันบริสุทธิ์ พุทธศาสตร์แด่พระพุทธเจ้านะครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นจึงสรุปว่า สาลีนังโอทนัง แปลว่าข้าวสุกอันประเสริฐ สาลีนังโอทนัง แปลว่าข้าวสุกชนิดดี สาลีนังโอทนัง แปลว่าข้าวสุกอันบริสุทธิ์นะครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ มีข้อคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไร พูดคุยกันนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน วันนี้รุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ โชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผม สวัสดีครับ